ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของฉัน Thai Iron Wing
SU-35S FLANKERE นักรบผู้ครองน่านฟ้ารัสเซีย เครื่องบินขับไล่สุคอย SU-35S Flanker E ถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ทรงพลังที่สุดในโลกยุคปัจจุบัน เป็นผลงานชิ้นเอกของอุตสาหกรรมอากาศยานรัสเซีย ที่ถูกพัฒนามาจากตระกูล SU-27 Flanker อันโด่งดังเพื่อให้เป็นเครื่องบินขับไล่ครองอากาศสมบูรณ์แบบในยุคศตวรรษที่ 21 SU-35S ถูกออกแบบมาเพื่อพิชิตศัตรูในอากาศด้วย ความเร็วสูงสุดการตรวจจับเรดาร์ขั้นสูงการบรรทุกอาวุธจำนวนมาก และความคล่องตัวที่เหนือชั้นกว่าทุกคู่ต่อสู้ เครื่องบินลำนี้เปรียบเสมือนสะพานเชื่อมระหว่างเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ 4 เช่น SU-27 และ SU-30 กับเครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นที่ 5 อย่าง SU-57 โดยได้รับการจัดอยู่ในหมวด 4++ Generation Fighter หมายถึงรุ่นที่มีสมรรถนะเกือบเทียบเท่ารุ่นที่ 5 บทความนี้จะพาคุณสำรวจจุดแข็งหลักทั้ง 4 ประการของ SU-35S ได้แก่ 1. ความเร็วและสมรรถนะการบิน 2. ระบบเรดาร์และอิเล็กทรอนิกส์ 3. การบรรทุกอาวุธและขีดความสามารถในการรบ 4. ความคล่องตัวและการต่อสู้ระยะประชิด รวมถึงเรื่องราวขององค์การพัฒนาประสบการณ์การรบและบทบาทเชิงยุทธศาสตร์ในสงครามสมัยใหม่ I การพัฒนาและภูมิหลัง รากฐานของ SU-35 เริ่มต้นตั้งแต่ปลายทศวรรษ 1980 เมื่อวิศวกรของสุคอยตั้งเป้าหมายที่จะต่อยอดจาก SU-27 อันเป็นตำนานให้มีขีดความสามารถสูงกว่าในทุกมิติ ทั้งความเร็วการรบและระยะทำการ รุ่นต้นแบบที่ชื่อว่า Su-27M หรือ Su-35 รุ่นแรก ปรากฏตัวครั้งแรกในปี 1989 แต่ด้วยการล่มสลายของสหภาพโซเวียตทำให้การผลิตถูกหยุดลง ต่อมาในช่วงปี 2000 รัสเซียได้รื้อฟื้นแนวคิดนี้อีกครั้ง โดย United Aircraft Corporation UAC และสุคอยได้พัฒนาเวอร์ชันใหม่ที่มีระบบอิเล็กทรอนิกส์ล้ำสมัยเครื่องยนต์เวกเตอร์แรงขับ Thrust Vectoring และโครงสร้างที่ลดการสะท้อนเรดาร์ เครื่องบินรุ่นใหม่นี้กลายเป็น SU-35S ซึ่ง S หมายถึงรุ่นผลิตจริงที่ประจำการในกองทัพอากาศรัสเซีย เข้าประจำการอย่างเป็นทางการในปี 2014 และกลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดในโลกทันที SU-35S ถูกออกแบบให้มีภารกิจหลักคือการครองอากาศ Air Superiority และมีภารกิจรองคือโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน จุดเด่นของมันอยู่ที่ความสามารถเชิงพลัง Kinematic Superiority ซึ่งหมายถึงความได้เปรียบจากความเร็ว ความสูงและความคล่องตัวแทนที่จะพึ่งพาเทคโนโลยีล่องหนเหมือนฝั่งตะวันตก II ความเร็วและสมรรถนะการบิน SU-35S ขึ้นชื่อว่าเป็นเครื่องบินที่มี พลังและความเร็วระดับสุดขีดติดตั้งเครื่องยนต์ Saturn AL41F1S 117S จำนวน 2 เครื่องแต่ละเครื่องให้แรงขับถึง 14,500 กิโลกรัมแรง 142 กิโลนิวตัน เมื่อใช้ Afterburner ทำให้มันมีพลังมากพอจะเทียบชั้นกับเครื่องบินรบใดๆในโลก 1. ความเร็วสูงสุด Su-35S สามารถทำความเร็วได้ถึงแมท 2.25 ประมาณ 2,400 กิโลเมตร ชั่วโมง ที่ระดับความสูงสูงและทำได้ราว 1,400 กิโลเมตร ชั่วโมง ที่ระดับน้ำทะเล แม้จะมีขนาดใหญ่และน้ำหนักมากแต่ยังสามารถทำความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ใช้ afterburner ได้ในบางสภาวะซึ่งถือเป็นข้อได้เปรียบเชิงยุทธวิธีอย่างมาก 2. ระยะทำการ ด้วยถังเชื้อเพลิงภายในที่บรรจุได้ถึง 11,500 กิโลกรัม Su-35S มีรัศมีปฏิบัติการถึง 3,600 กิโลเมตร และเพิ่มได้ถึง 4,500 กิโลเมตร เมื่อใช้ถังเชื้อเพลิงเสริมภายนอก รัศมีการรบอยู่ที่ราว 1,500 กิโลเมตร และสามารถเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศได้ ทำให้เหมาะกับภารกิจระยะไกลเช่นการคุ้มกันเครื่องบินทิ้งระเบิดหรือภารกิจลาดตระเวนในเขตอาร์กติกของรัสเซีย 3. อัตราไต่และเพดานบิน อัตราไต่ของ Su-35S สูงถึง 280 เมตรต่อวินาที และมีเพดานบินสูงสุด 18,000 เมตร 59,000 ฟุต ซึ่งสูงกว่าเครื่องบินขับไล่ส่วนใหญ่ การบินในระดับสูงช่วยให้มีมุมมองทางเรดาร์และการยิงขีปนาวุธที่ได้เปรียบในทุกสถานการณ์ 4. การเร่งความเร็วและแรงขับ อัตราแรงขับต่อน้ำหนักของ Su-35S อยู่ที่ประมาณ 1 1 ต่อ 1 หมายความว่ามันสามารถเร่งจากใต้เสียงไปเหนือเสียงได้อย่างรวดเร็ว เหมาะกับการหลบหลีกหรือเข้าประจันบาน ระบบควบคุมการบิน Fly by Wire รุ่นใหม่ทำให้การตอบสนองของเครื่องเป็นไปอย่างนุ่มนวลและแม่นยำ 5. เครื่องยนต์ที่ทนทานและประสิทธิภาพสูง เครื่องยนต์ AL41F1S ถือเป็นหนึ่งในเครื่องยนต์ที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดของรัสเซีย มีอายุการใช้งานราว 4,000 ชั่วโมงมาพร้อมระบบ FADEC Plasma Ignition และหัวฉีดแรงขับปรับทิศทางได้ 3D Thrust Vectoring Nozzle เป็นการผสมผสานระหว่างพลังความทนทาน และความยืดหยุ่นในการบิน ขีดขีดขีด III ระบบเรดาร์และอิเล็กทรอนิกส์ Su-35S มุ่งเน้นการครองอากาศด้วยพลังของเซ็นเซอร์และระบบอิเล็กทรอนิกส์สงคราม แทนที่จะพึ่งพาการล่องหนแบบตะวันตก จุดแข็งของมันคือการมองเห็นก่อน ยิงก่อนและรอดก่อน 1. เรดาร์ Ibis E Snow Leopard หัวใจสำคัญของ Su-35S คือเรดาร์ Ibis E PESA Passive Electronically Sky Array พัฒนาโดยสถาบันทิโคเมียชอฟ NIIP แม้จะไม่ใช่เรดาร์ AESA แบบใหม่แต่ Ibis E มีระยะตรวจจับไกลถึง 400 กิโลเมตร และสามารถติดตามเป้าหมายได้ 30 เป้าพร้อมกันพร้อมโจมตีได้พร้อมกัน 8 เป้าหมาย สามารถตรวจจับเครื่องบินล่องหนที่มี RCS ต่ำถึง 0.01 ตารางเมตร ในระยะกว่า 90 กิโลเมตร ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมสำหรับเรดาร์แบบ PESA 2. โหมดการทำงาน Ibis E รองรับทั้งโหมดอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้นดินสามารถสร้างแผนที่ภูมิประเทศแบบSAR Synthetic Aperture Radar ตรวจจับเป้าหมายที่เคลื่อนที่บนพื้น และล็อกเป้าหมายทางทะเลได้อย่างแม่นยำ มุมสแกนกว้างถึงบวกหรือลบ 120 องศาครอบคลุมพื้นที่กว้างกว่าระบบส่วนใหญ่ในโลก 3. ระบบตรวจจับด้วยอินฟราเรด IRST ติดตั้งระบบ OLS 35 IRST Infrared Search and Track ซึ่งสามารถตรวจจับความร้อนจากเครื่องยนต์ของศัตรูได้ไกลถึง 90 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเปิดเรดาร์ ระบบนี้ช่วยให้ SU-35S ลอบตรวจจับศัตรูโดยไม่เปิดเผยตำแหน่งตัวเอง 4. ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ EW ติดตั้งชุดคิบินี่ M สำหรับก่อกวนเรดาร์ศัตรูสร้างสัญญาณลวงและป้องกันการล็อกเป้าหมายจากขีปนาวุธเรดาร์ เมื่อรวมกับการเคลือบลดการสะท้อนเรดาร์ทำให้ SU-35S มีลักษณะกึ่งล่องหน Semi-Stealth 5. ห้องนักบิน ห้องนักบินของ SU-35S ทันสมัยด้วยจอ MFI 35 LCD ขนาด 15 นิ้ว 2 จอ Head Up Display HUD และระบบ HOTAS Hand on Throttle and Stick มีหมวกนักบินติดกล้องเล็ง Helmet Mount Display ที่ช่วยให้เล็งเป้าหมายได้เพียงแค่มองด้วยสายตา เหมาะกับการรบระยะประชิด ขีดขีดขีด IV การบรรทุกอาวุธและพลังการยิง SU-35S มีจุดแขวนอาวุธทั้งหมด 12 จุดรองรับน้ำหนักรวมกว่า 8,000 กิโลกรัม สามารถติดตั้งอาวุธได้หลายประเภท ตั้งแต่ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศจนถึงระเบิดนำวิถีโจมตีภาคพื้น 1. อาวุธอากาศสู่อากาศ R77-1 AA-12 Adder ขีปนาวุธเรดาร์นำวิถีระยะยิง 110 กิโลเมตร R27ER ET AA-10 Alamo แบบเรดาร์กึ่งนำวิถีหรืออินฟราเรด ระยะยิงสูงสุด 130 กิโลเมตร R73 AA-11 Archer ขีปนาวุธระยะสั้นนำวิถีด้วยความร้อน ระยะยิง 40 กิโลเมตร R37M AA-13 Axehead ขีปนาวุธพิสัยไกลพิเศษยิงได้ไกลถึง 400 กิโลเมตร ใช้ทำลายเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า AWACS หรือเครื่องเติมเชื้อเพลิง 2. อาวุธอากาศสู่พื้น KH-29T L ใช้ทำลายเป้าหมายคอนกรีตหรือเรือ KH-31P A ใช้ต่อต้านเรดาร์และเรือรบระยะยิง 250 กิโลเมตร KH-59 MK2 ขีปนาวุธร่อนแบบลดการสะท้อนเรดาร์ KAB 500 SE KAB 1500 ระเบิดนำวิถีดาวเทียม GLONASS คล้าย JDAM ของสหรัฐอเมริกา 3. ปืนใหญ่ในตัว ติดตั้งปืน GSH 30-1 ขนาด 30 มิลลิเมตร พร้อมกระสุน 150 นัดยิงได้ถึง 1,500 นัดต่อนาทีมีประสิทธิภาพสูงในระยะประชิด ขีดขีดขีด V ความคล่องตัวและสมรรถนะการรบ นี่คือจุดที่ SU-35S เหนือกว่าทุกคู่แข่ง เครื่องบินลำนี้สามารถทำการบินแบบเหนือหลักอากาศพลศาสตร์ Post Stall Maneuver ได้ซึ่งเป็นสิ่งที่มีเพียงไม่กี่ลำในโลกที่ทำได้ 1. การออกแบบอากาศพลศาสตร์ โครงสร้างปีกและลำตัวแบบ Blended Wing Body ของตระกูลฟลังเกอร์ทำให้เครื่องบินมีแรงยกสูงและควบคุมได้ดีในมุมปะทะสูง วัสดุคอมโพสิตช่วยลดน้ำหนักแต่ยังคงความแข็งแรง 2. ระบบ Thrust Vectoring 3 มิติ เครื่องยนต์ AL41F1S สามารถปรับทิศทางหัวฉีดแรงขับได้รอบทิศทาง ทำให้เครื่องบินสามารถหันหัวในทิศที่ต้องการโดยไม่ต้องอาศัยแรงยกจากปีก ทำให้สามารถแสดงท่าทางการบินอันลือลั่น เช่น ปูกาเชฟ คอบรา คุนบิด หมุนกลับหัวกลางอากาศ tail slide ร่อนถอยหลัง ทั้งหมดนี้เป็นท่าทางที่ไม่มีเครื่องบินขับไล่แบบใดในโลกทำได้เท่าเทียม 3. ระบบควบคุมการบิน ระบบ Fly-by-Wire แบบ 4 ช่องสัญญาณสำรอง Quadruple Redundant ช่วยให้เครื่องบินรักษาสมดุลได้แม้ในสภาวะสุดขีด คอมพิวเตอร์จะคำนวณและปรับการเคลื่อนไหวทุกเสี้ยววินาทีเพื่อป้องกันการสูญเสียการควบคุม 4. มุมปะทะสูงสุด Angle of Attack Su-35S สามารถทำมุมปะทะได้สูงถึง 120 องศา โดยยังควบคุมได้ทำให้สามารถหันหัวเข้าหาศัตรูได้ก่อนเสมอในระยะประชิด นี่คือข้อได้เปรียบสำคัญเหนือ F-15 F-16 หรือแม้แต่ราเฟล ขีดขีดขีด VI การปฏิบัติการและประสบการณ์การรบจริง 1. ภารกิจในซีเรีย ตั้งแต่ปี 2016 Su-35S ได้เข้าประจำการที่ฐานทัพ HMMIM ในซีเรียเพื่อคุ้มกันเครื่องบินทิ้งระเบิดและควบคุมการครองอากาศเหนือซีเรีย มีรายงานว่าสามารถตรวจจับเครื่องบินของกองกำลังนาโตและพันธมิตรได้จากระยะไกลโดยไม่เปิดเผยตำแหน่งตนเอง 2. สงครามรัสเซียยูเครน ในสงครามยูเครน Su-35S ถูกใช้ในการลาดตระเวนและยิงขีปนาวุธ R-77-1 จากระยะไกลสร้างความเสียหายให้กับฝูงบินยูเครนหลายครั้ง อย่างไรก็ตามก็มีบางลำถูกยิงตกจากระบบป้องกันภัยทางอากาศสมัยใหม่ 3. การส่งออก ประเทศจีนได้ซื้อ Su-35 จำนวน 24 ลำ และอียิปต์ก็อยู่ในรายชื่อผู้สนใจ เครื่องบินรุ่นนี้ได้รับความนิยมเพราะราคาคุ้มค่าเมื่อเทียบกับขีดความสามารถ ขีดขีดขีด VII การเปรียบเทียบกับเครื่องบินตะวันตก F-15EX Su-35S มีความคล่องตัวสูงกว่าแต่ F-15EX มีระบบเรดาร์ล้ำสมัยกว่า F-35 Lightning II Su-35S เร็วกว่าบินได้นานกว่าแต่ F-35 ล่องหนกว่า Eurofighter Typhoon Su-35S มีแรงขับและอาวุธมากกว่าและมีความคล่องตัวดีกว่าในระยะประชิด โดยรวมแล้ว Su-35S เป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวทั้งในระยะไกล BVR และระยะประชิด WVR ขีดขีดขีด VIII ข้อมูลจำเพาะทางเทคนิค รายการ SU-35S Flanker E ผู้ผลิตสุคอย UAC ภารกิจหลักขับไล่ครองอากาศแบบหลายบทบาท เครื่องยนต์2คูณ AL41F1S แรงขับ 142 กิโลนิวตันต่อเครื่อง ความเร็วสูงสุดแมท 2.25 2,400 กิโลเมตร ชั่วโมง รัศมีการบิน 3,600 กิโลเมตร ถังภายใน เพดานบิน 18,000 เมตร อัตราไต่ 280 เมตร วินาที จุดติดอาวุธ 12 จุด บรรทุกได้ 8,000 กิโลกรัม เรดาร์ Ibis EPESA ระยะตรวจจับ 400 กิโลเมตร แรง G สูงสุดบวก 9 นักบิน 1 คน เริ่มประจำการปี 2014 --IX บทสรุปนักรบแห่งท้องฟ้า SU-35S Flanker-E ไม่ใช่แค่เครื่องบินขับไล่แต่ม
อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อชมเรื่องราวปีกเหล็กในประวัติศาสตร์กันต่อ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพแล้วบินไปกับไทยไอออนวิง